โง่จังวะ
ไปแล้ว
ใหญ่พวกนี้เล่นเรือ
เข้าไป มึงเข้าไปไอ้ออมมึงเดิน
ดำไปไหน
มึงเดินกลับมา
เป็นคนรีบอะ
เราไม่ได้มากันสองคน ไม่ได้มาสามคน เรามากัน หนึ่งคนนะแปลออกมาครับไอ้พวกดำทั้งหลายออกมา
คน
นี่คนแหลกนี่คนใส่หนวด นี่ที่เหลือเป็นที่ไอ้นี่ไอ้บ้าไอ้นี่
มา ว่าเนี่ย
ไอ้นี่ค้างไปแล้ว พิมพ์อะไรอ่ะเอาละพี่ซีนเบรกเอ็น
เฮ้ยกูของกูของ
ว้าวว้าว
ไอเนี่ยเรือเฮ้ยเรือโคตรใหญ่
โคตรใหญ่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
โคตรใหญ่ เฮ้ยมีดาบเลยเฮ้ยกูชอบ
เฮ้ย
เฮ้ยปืนฐาน
เกมนี้
ฐานเรือใช้ฐาน
เรือใช้ทานอ่ะ
กดยังไงไม่เป็น
เรือใช้ทาน
โอ้
เฮ้ย
มึงดูไอ้เสื้อเขียวนี่นะ
ไอ้เขียว
ไอ้เขียว
A few moments later.
ของมันบ้าง
เจลิส
ไอ้เต้ยแมปมาหมา ขึ้นไม่ได้
โอ้ยขึ้นไม่ได้ โอ้โหเดาบันได
ใช่เหรอ
เดาบันได
2,000 years later.
มันมาแล้วผม
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วครับเพื่อนๆ
โอ้ตกมา
มาช้าหน่อยแต่ชัดเจนดีกว่าไม่มาครับ
มันว่ายไปใต้เรือแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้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 
โอ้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 ยโอ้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 ยไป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 
อู้ ไว ขับเรือ
โอ้ โอ้
ใครตกอ่ะใครตกอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครใครใครเฮ้ยใครวะใครวะ
ไอ้ออมไอ้ออม
เกาะดูเกาะ
จอดจอด
เฮ้ย
บ้านบ้าน เจอบ้านเจอบ้าน
แวะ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 
ไหนบ้านมึงวะ
อุกะอุกะ พีทวันพีท
อู้อู้
ใช้วิชาเดินบนน้ำเว้ย
เฮ้ย
ใจอ๋อ
skeleton skeleton
อุ้ยอุ้ยอุกะอุกะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ซิงซิง ซิง
ติง
ซิง
ติง
ซิง
ติง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีของไม่กินได้ไงวะ
เฮ้ย skeleton โมโห ทิ้งสมอง เฮ้ย เรามาดวลดาบกัน ซิง ซิง
เกิดการสู้ฟันอะไรกันแทงชิงชิง
ซิง ซิง
ชิง
ซิง
แต่พักคือตกจ้ะ
ซิง
โอ้ย
ซิงซิง
ว่าไม่ต้องมีคนดูกับเรือ
อะไร
ซิง
เสียงเอฟเฟกต์สมจริง
ซิง
มัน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 
อุกะอุกะอุกะ ทองเอาทองว่ะ
อิม แหม
เอาทองว่ะ
ทิ้งสมัยทิ้งสมัย
ทอง
ไอ้โตฉลามไอ้โตฉลาม
ไม่มีฉลามด้วยเหรอ ฉลาม
ไอ้โตฉลามด้วย
ฉลาม
ฆ่าได้ปะวะ ฆ่าได้ปะวะ โดนกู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 โดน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 ไอ้ฆ่าไม่ได้ครับ
ได้ไม่ได้
หาไม่ได้ ช่วยกูด้วย
ฉลามกิ้งแล้วนะ
เฮ้ย
อย่างไรก็ไม่รู้อ่ะ
เสียงอะไร เสียงอะไรใครโดดลงน้ำแบบ
เฮ้ย
ใครโดดลงน้ำไปอะตัวอะไรโดดลงน้ำ
มันจะ
ฉลามมันโดดลงน้ำ
เฮ้ยมันยังไม่ตายเหี้ยมึงจับฉลามยังไงของมึงเนี่ยมึงจับฉลามยังไม่ตายเหี้ย
เนี่ย
มันโดดลงน้ำมันก็หนีไปแล้ว
มึงจับฉลามยังไงของมึงให้มันยังไม่ตายมึงฆ่าไงของมึงเนี่ย
สดจากทะเล
โอ้ยตัวอะไรวะไอ้เหี้ยกล้ามโตๆไอ้สัตว์
อุ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยตาเลเลโอตาลาล่า
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah,
ตาเลเลโอตาลาล่าไอ้ เหี้ย
ero con il mio fottuto figlio merda.
เลยกล้าม โต
มีคนฉลามอยู่
ไอ้ ไอ้กูจะตาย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 
เลเลโอตาลาล่า
Trallallero trallallà.
ได้ เต้ยติดไว้กับเรือแล้วเอ้ยไอ้เต้ยเหี้ยอะไรโกน
วิ่งเร็วไอ้ออม วิ่งเร็ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
มันเดินบนพื้นมันเดินดาวมันเดินบน
น้ำเหรอเนี่ย
ช่วยด้วยช่วย
ดาวมันเดิน ไอ้เฮ้ยอย่า
ฉลาม
เอาเดี๋ยวกูยังไม่ได้ขึ้นเลยกูยัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาไปทำไม
ไอ้โต้
โอ้ย
โต
เลยตาย
โอ้
เฮ้ยเรา
ไอ้โต้ผีตามหลังมึงมาไอ้โต้
เช้าได้เราได้ สวยเราเช้าเรา
ไอ้โต้กูได้ฉลามมา
เออ เออ
ไอ้โต้กูได้ฉลามมา
มันมียังไป เจอของดีไปเจอของดีอย่าไป
อุ้ยฉลาม
เฮ้ยมันมีฉลามแล้ว
ยังไปเรา
ไอ้พวกขับไปก่อนมันจะถึงเกาะแล้วเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเว้ยจ้า
ฉลาม มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
เอา ไอ้ไอ้ไอ้
แรก กูมียา
แล้วทำไมไอ้ออฟติดอยู่ใต้เรือ
มา เลย
ไอ้
มา
ทำไม
ไอ้ยา
Few moments later.
เหี้ยแหละ
เฮ้ยจะเช้าจะเช้าแล้วไอ้ต่อไปหมู่บ้านกับกูไปหมู่บ้านกับกู
มึงจะไม่จบใช่บ่
ไม่จบไม่จบ
ไม่จบไม่จบ
A few moments later.
เราไปเปิดที่รถเลยไปเราไปเปิดที่เรือเลย
เป็น
เฮ้ย เฮ้ย
ใครมาขับ
กูไม่ตลก
เฮ้ย เฮ้ย
กูไม่ตลก
เฮ้ย
กูไม่ตลกเฮียไปไกลแล้ว ไปไกลแล้ว
เฮ้ยมึงกดดี อย่าโดนเนี่ย
อย่าให้โตของขึ้น
ฉลามฉลามหมุนฉลามหมุน มันที่ฉลามหมุนน่ะ
ลาเลยล่ะ
กูเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันวิ่งอยู่ในน้ำอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับมัน
ไอ้โต ไอ้โตไอ้โต
มึงจะไปใกล้มันทำไมเล่าไอ้เหี้ย มึงลากมันขึ้นน้ำเฮ้ย สิ่งเดียวที่ทำได้คือไปเรือไปเรือ ต้องไปที่ฉลามหมุนฉลามหมุน มึงก็ไปเรือดิไปขึ้นเรือก่อน
ไอ้ตัวนี้ไม่ง่ายเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยศพปิวศพปิวไม่ <coughs> ศพติดอยู่ใต้เรือไอ้เหี้ย
ไอ้อ๋อไอ้เวรไอ้เสื้อเขียวไอ้ดำ
เฮ้ยขึ้นเร็ว
ไปต่อ ไปต่อ
อะไร
งั้นเราก็ต้องทิ้งคนไม่มีประโยชน์ออกแล้วสินะ
ทิ้งใครว้าย ไอ้โต
ต่อนี่คือการสั่งเวยเพื่อเริ่มต้นในทางที่ดี
หมายความว่าไง เฮ้ยมึงหยุดเอาศพไอ้โต้ไปทิ้งดิ
นี่คือตัวประกัน ไม่ได้ตัวประกัน
แอนิเมชันกูชอบนะเกมเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่อะไร
reload อ่ะ
ใช่เหรอขนาดนั้นเชียวเหรอ
เออคุณสวยอะ
จริงวะ เอ้า ไอ้เต้ย
อะไร
กูเสียตังค์ซื้อกระสุนไป70 กว่าบาทแล้ว กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ไอ้เนี่ยขายเส้นเลยอยากเจอขายเส้นมันไม่สนุกเลยอ่ะ
เฮ้ยกูอยากเจอคาเคน
เกมผีแม่งเลย
เล่นขายเส้นมันไม่สนุกเลยอ่ะ
ไปเล่นอยากเล่นเกมผี
เอาดิ
อยากเล่นเกมผี
เสียงใครร้องวะไอ้โต้
อยากเล่นเกมผี กูเป็นนกสี
กูเป็นนกอีห้อง
จอดจอดจอดไม่โดนกัดหรอก
อีล่า
โอ้เกมยังอ่อนอ่ะ
หยุดร้องเนี่ย มันข้างแล้ว
จาเล่นตาละลา
หยุดร้องดิ
แจ็คสเปโร่
เก็บ
ไอ้ปลาฉลามนั่นอยู่ไหน
เลิกร้องดี
หยุดร้องดิ
มีฉลามสองตัว มึงร้องขู่ฉลามเหรอ ตาละเล่หรือตาละลา
ใครหายไปหรือเปล่า มันไม่หยุด
นี่ก็
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้กูอยู่ใกล้ศพอะ0 เมตรอะ
เนี่ยเราตายกันเราต้องแบบอันนี้เราโดนโจรสลัดปล้นเราต้องโดดน้ำตาย
โอ้ my god
ไม่เว้ยกูจะไปหาของกินใต้น้ำโอ้ฉลามเต็มเลยฉลามเต็มเลย
ขนาดนั้นเชียวอะ
ไปฆ่าฉลาม
เต็มเลย มึงลองลงไป
ไหน
ไปฆ่าฉลาม
กูอยู่ใต้น้ำเนี่ย
อีกฝั่งนึง
เฮ้ยตัวเดียวอีกโอ้ตัวเดียวพ่อโอ้ยทำไมมันเกิดใหม่เรื่อยๆเลย
ตายเลย
ตาย
ฉลามบ้านพ่อมึงแยกตัวได้อ่ะ
ตอนแรกกูเห็นมันมีตัวเดียวแล้วกูไปฟันมันตายแล้วมันก็มีตัวมาแล้วอะ
ไอ้มึง
กูโดดลงไปในน้ำจู่แม่งก็มาอีกสองตัว
ไอ้ต่อ ไอ้ต่อ กูรอด กูเกือบตาย ไปไม่ได้วะ ไอ้มึงมาโอ้โห หลังไม้ธรรมดา
เราโดนโจรสลัดปล้น กูไม่โอ้
เราดู เฮ้ยเอา
มัน เรือผีเรือผี
ไอ้ยาอะไรเนี่ยเรือแม่งบักมึงออกทำไม โอ้โห มันนั่งจังหวะนี้ จังหวะฟันจังหวะฟัน
ปีนปีนปีนเอ้าเอ้าเอ้า
โอ้
แต่ละมือแต่ละเดแต่ละมือแต่ละเด
จะตายกันหมดแล้วอะ โอ้ย
เกมโคตร
ไอ้ต่อมีฉลามบัวข้างล่าง
มีโอ้ ฆ่าฉัน
โอ้ยมันปีนไม่ได้ เป็นกู
โอ้
ฟัน
ตกอ๋อ
โอ้ยตกฉลามเต็มเลย
ใช่เหรอฉลาม
เต็มเลย เต็มไปด้วย